เพราะจริงๆแล้วมันต้องปรับก่อนกินสูตรดั้งเดิมในการปรับสมดุลแล้วมันถึงจะมากินสูตรพลัสเห็นผลเร็วถ้ากดคุณมากินสูตรพลัสเลยเนี่ยบอกตรงนะสำหรับคนที่ไม่เคยกินมาก่อนไม่เคยกินชาไม่เคยปรับสมดุลมาก่อนเดี๋ยวคุณจะโวยวายไงกินแล้วทำไมท้องผูกหรือกินแล้วทำไมถ่ายท้องวันละสามรอบกินแล้วทำไมเอ่อนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยคุณเข้าใจเนาะเราไม่อยากที่จะแบบว่าโอ้ยนะคะเพราะฉะนั้นเราอยากให้ทุกคนที่มาฟังครูอะค่ะแล้วอยากกินชาของเราอะได้ลองสูตรดั้งเดิมก่อนนะคะแล้วมันมีแค่ไม่กี่คนนะคุณต้องลองทักไปเองนะว่าใครที่ยังพอมีสูตร original นะคะสูตร original กินร้อนได้อย่างเดียวนะคะวงเล็บด้วยนะสูตร original กินร้อนได้อย่างเดียวแล้วเห็นผลไวมากสูตรใหม่อันนี้คือสูตร original สูตรใหม่สูตร plus นะคะกินได้ทั้งร้อนและเย็นนะจ๊ะเพราะฉะนั้นคุณต้องกินสูตรดั้งเดิมก่อนเพื่อให้ธาตุคุณปรับเวลาธาตุคุณปรับนะคะคุณไปกินแคปซูลก็เห็นผลไวคุณอยากลดน้ำหนักก็เห็นผลไวคุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของร่างกายคุณไวมากๆแต่ถ้าหากว่าคุณนะคะไม่กินสูตรแรกแล้วรอสูตรใหม่ทุกคนคุณอาจจะแบบกระทุ้งเยอะอ่ะแล้วคุณจะแบบมาโกรธเรามาไม่เข้าใจแล้วก็ไปว่าเรานินทาเราลับหลังว่าโอ้ยกินแล้วขี้แตกกินแล้วท้องผูกกินแล้วปวดหัวกินแล้วง่วงนอนกินแล้วเพราะมันกระทุ้งพิษออกแล้วมันกระทุ้งแรงแต่ถ้าเกิดว่าคุณได้กินหรือใครที่ป่วยเป็นโรคนั้นโรคนี้หลายๆโรคอ่ะแนะนำให้กินสูตร original เท่านั้นพอหลังจากกินปรับได้สักเดือนนึงแล้วค่อยมากินสูตร plus สำหรับคนมีโรคนะคนที่มีโรคนะคะแนะนำให้กินสูตรดั้งเดิมก่อนนะคะใครที่เป็นเบาหนักใครที่เป็น ดันทุลังใครที่เป็น ไขมันหรืออะไรก็ตามพวกนี้ให้กินสูตร original ก่อนวงเล็บนะคะ เพื่อที่จะให้ร่างกายเราปรับและฟื้นฟูนะคะ